สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบกับช่องแม่ขิงคำพี่น้อง มื้อนี้มาคำพี่น้อง กับสบายดีเด้อ มาโฮดมาตามที่ฮีตคองประเพณีทางฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้อง มาก็บ่เห็นพ่อใหญ่แล้ว พ่อใหญ่บ่อยู่แล้ว เกิดบ่อนดีเทิงสุข พาเอื้อยกับอ้ายเพิ่นมาโฮดมาสรงธาตุพี่น้อง <laughs> ยิ้มหวานค่ะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง เอาเงินทองเด้อ
มาโฮดมาสรงพี่น้อง
ฝากเรื่อยๆ
หมูกลับไหม เอาแต่งขันห้าก่อนนะ เอาดอกไม้ใส่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่นำกัน
สบายดีเด้อ อยู่ดีมีแฮง ลูกหลานมาหาเลย อย่าว่าบ่มาหาได้ มาหาแล้วได้ ตัวเองเขาบ่ท่าหมู่เนาะ เออ
มาฮอดมาถึงแล้ว
ฮอดมาถึงให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้โชคให้ลาภเด้อ ฮอดแล้ว
เย็นเย็นสุข
พักคุ้มซุ่มเย็น ลูกอยู่สหรัฐกา ทั้งสองก็ให้อยู่ดีมีแฮง กลับบ้านไปก็ให้โชคให้มาน ให้ร่ำให้รวยเด้อพ่อใหญ่
เพิ่นรวยกันนั่น
ลูกมาหาเลย
สายจะก็รวยคือกัน
<laughs> เอ้ยอ้ายรวย เฮาก็รวยคือกัน
มีคนให้ผู้ใดก็ได้
นี่ละ
เดี๋ยวนี้น้องกันนี่
หลานเจ้าบ่รวยแห่งขี้คร้าน
ร้านเจ้า ไป เพิ่นเอาผ้าลงเลยเด้นะ ไปส่งผ้ากัน
ไปส่งผ้าลงไม้เขาก็บ่ได้เอามาใส่
ได้ ได้
เจ้าของน้ำก็ได้เนาะ เด้ โดย ผ้าเพิ่นอยู่พุ่นนี่ เพิ่นมีน้ำให้เฮาอยู่ หมูมาแม่ลูก
อยู่ทางหน้า
โอ้ยเวลาส่งนะ
พี่ได้เลยส่งไปโหลดอะได้
หูยูความหมายว่าเขาต้องอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังคน
ข้างหน้า
ข้างหน้าวะ
โดย
ขออนุญาตบาดคำเด้อ
มาหมูเข่าให้พ่อลูกเข่านะแม่หมูให้พ่อลูกเข่าก่อน เอาคันให้พ่อลูก
ได้แล้วปลดเกลือกัน
ดูเขาไปดูกล้องมั้ง ที่มันชุดน้อยๆนะเขาดูกล้อง เจ้าที่หมู่บ้านไกล บ่แล้วบ่มีบ่หัว
ดีมีแห้ง
น้ำเกี่ยวได้เป็นอะไรนะคะ
เด้โอเฮากลับมา จอก ฮดไปหนู
ได้แบบนี้ สาธุ
สาธุ <laughs> ฮดผ่านแล้วฮดหมูนำ
แล้ว มาเขาพี่มาเขาบ่ได้ขอคืนได้ไหมพี่ หมดกันเองมาเนี่ย โอ้ยอย่าส่งให้เพิ่นแม่
แม่เหรอ
ยาคนตัว
บ่ได้หมูจะมาเหรอ
ลูกได้หมูข่อยมาล่ะ
โอ้บ่ฮอดที่สุดเลย
บ้านเพิ่นเด้
มาดิพ่อแม่เราอยู่นี่เด้ ขึ้น สบายดีก่อน
มาฮอดห่านพี่น้องเอื้อยกับอ้ายมาเลี้ยงน้ำเด็กๆ
สบายดีสบายดี
สบายดีก่อนแม่ สบายดีแม่ตัวน้อยหันสบายดี
ลาเชีย
สบายดี
โอ้ยบ่ได้กินน้ำแล้วไปซื้อขนมให้กินแล้ว
แบบเท่าไรเลย
บ่ได้กินขนมแล้วบ่สบายดีเนาะ
ไปไม่ไปสบายดีนะหนู
เอาเรื่องง่ายๆเนาะบ่ต้องปั่นเนาะ
กินได้เบิด
ซื่อๆซ่าๆปล่อย
โอ้ยจักรปัน เอาตัวใดก็เอาโลดลูกไผมัก
เอาลูกไผสิเอาจังไผ
คนละ 15 บาทนะอย่างนี้นะ
ตัวใดก็จับเอา
เด็กน้อยอยู่
ใครจะกินมะเขือ
คนละ15 บาทเลย 15 บาทพ่อค่ะ
ใครจะกินมะเขือใครจะกินมะเขือแห้ง
ใส่ถุงให้เขาที่ละ
แกกับอ้ายเมา
เอากิน
นับ
แจก
ผู้ใด
ไว้เด้อ
เด็กๆ
มักอันใดก็จับเอานั่นลูก
เอาเลย
นับไว้มันก็นะ
เอาไปโลดเอาไปโลด
เอาอันนี้ก็เอาอันเดียว เดี๋ยวสอง
ใส่ถุงเขาจะใช้น้ำจิ้มสิ
เอา
ไปเอาฮอทดอกกันน่ะ
เขาอยากได้สีแดงมาจาก
เอาสีแดง
เจ้าตัวไหน
น้ำปั่นก็เอา
ลูกชิ้นก็เอาน้ำปั่นก็เอาเอาแม่
โอ้แต่ เอานะเว้ยบ่ได้น้ำปั่น
เอาแม่ร้อย เอาสีแดงบ่
เดี๋ยวเอาลูกชิ้น
เอาไก่จอเด้อเฮ้ยให้มันหมักไก่จอ
บอน ได้เบิดสองลูกชิ้นไม้หนึ่ง
เออเอา
เอาให้เบิ้ลสอง
โอเค
เอารถ
เอาไป
เออ
แล้ว บาท
คนลาวเป็นคนที่เกรงใจเนาะ
ไม่ข้อยก็บ่จักแล้วน้ำจิ้มว่ะ ข้อยอยากใส่น้ำจิ้มเพิ่นว่ะ
โอ้ลูกช่วยอยากใส่น้ำจิ้ม
เออ
เอาเบิ่งออกไปทางนี้
ให้ช่วยให้เขา
เอื้อยกับอ้ายเลี้ยงเด็กๆพี่น้องขอให้ได้บุญได้หลายเด้อ
ว่าสิคนนกเทือนะ
หมักไว้มันเลย
มาเลี้ยงน้ำมหาเล็กเด็กแดง
อืม
หมอโป้งเอาของให้แม่ตัวแม่เฮ้ย
ความสุข
แม่จะได้เปื่อยน่ะ
เออ
ไปรถนะ
เออจากนั้นละลายได้
จะได้ให้กินน้ำ
จักหน่อยไปถาเฮาก่อน
บ่
ให้มันเปื่อยนิดหน่อยก็แล้วจะกินง่ายน่ะ
คุณนะ
<laughs>
มึงบ่อยากให้กูกินดีบ่
เออมันเปื่อยแล้วมึงเอามาให้กูพี่สั่งแล้วปฏิบัติได้
แล้วมึงก็แซงกูแล้ว
เอาอีกตีเอาไปคือ เอาโขก
มึงอยากให้กูตายบ่ล่ะว่ะ
อันนั้นเพิ่นก็ สิขึ้นผู้ได้บรรณาดูบ่ได้จังหน่อยอะ
อืม
ไปไหว้ธาตุผัวเฮ็ดบุญน้ำผัวเพิ่น
น่า
เออบ่เห็นเราไปแล้วบ่ซะ
รับสิมื้อยังเพิ่นไป
ยัง
ยังไปหุ่นหน้าเลยอะ
เรียกคิวกันมาเอาจอกไผจอกมัน
ประกันเงินเฮียนะจีวอนเด้อ
ยังไม่ได้นะ โอ้ยประทิบใจสปอร์ตเด้อน้ำก็ได้กิน
เอามาห่มก่อน
ลูกสิ้นก็ได้พี่มาอยู่โฮมพี่ลูกมาอยู่โฮม
เออไปเล่นผมเด้อ
เขามาอยู่โฮมพี่
พี่
ตากแดด
ไว้มันฮ้อนไว้
มาเรียนคิว
มาเรียนบ่แม่นเรียนคิว มาเรียนคิวเขาจะไปเฮ็ดมาเรียนแถวลูก
ฮะ เรียน
มาเรียนแถว
มาเรียนแถว
มายืนมาเรียนแถว
ขอบใจป้าทิพย์นะแม่ขอบใจป้าทิพย์กับลุงลู่เลยแล้ว
เอาขอบใจลูกๆเอาลูกยืนขึ้น
พี่ยับมาพี่มา
ลูกยืนขึ้น
มาขอบใจนะแม่ลูกมาโฮมกันไว้
นี่ ขอบใจลูกๆเดี๋ยวขอบใจลูกๆก่อนขอบใจเด้อ
มา
เออ
เลยจีวรมาเลยแม่ลูกขอบใจป้ากับลุง
เรียนแถวบ่แม่นเรียนคิว
พี่
โอ้โอ้อย่าไว้เลยลูก อู้
ค่อยๆลูกก้มลง
นะ นี่
พี่ เออ
ขึ้นสองฝั่งให้สองคน
มาถูหญ้านี่ลูก มาถูหญ้า
เฮ็ดจังได
ถูหญ้าได้ไหมลูก
เป็นอยู่บ่
เอาบ่ได้เอาเงินไหน
<laughs>
เอาสิจ่ายค่าน้ำให้เจ้าค่าลูกชิ้น
ปานอีหู
นี่มาถูหญ้านะแม่นี่บ่ได้กินได้นี่
เออบ่ให้แล้วบ่มาถูหญ้านั่น
ไม่ใช่จานนะขอจะทาน
โอ้เย็นเด้ อาบน้ำแล้วเย็นบ่หมู
เย็นเนาะหมูเนาะ
น้ำเลือดจากจอก
เราบอกเราน้ำไปหาเขาอยู่บ้านแฝดน่ะเด้ บ่ทางเดียวกันนะ
อย่าตากแดดลูกอย่าตากแดดเงินเหียได้จีวอน
เออในเรือนละติดกัน
เออ
พี่มาผากไว้ในไว้ท้องพี่
ฝากไว้ก่อนก็ได้
ท้องเอาไว้ให้มันในท้อง
มาเด้อกินน้ำเด้อ
ได้เอา ติดเปียกเออ
100บ่เออพอได้ไป140เด้อฮัม
เออ เออ
พูด
อะไร
นี่นั่น
บ่เท่านี้บ่เด็กน้อยบ้านเจ้านั่น
โอ้จะได้ไปหัดจะโดนประกาศ
น้องสบายดีอีกเทื่อนึง
ฮอดเทือนแม่ตู้พี่น้อง
น้องยังไม่พูดเท่าอะไรนี่นะ
เพื่อได้เครื่องมาฝากนี่ลูกสาว
บอกเห็นลูกสาวบอกอันนี้นะ นี่เอาเบิ้ง นานสวยบ่
ตัวจริงเสียงจริงได้นี่
สวยสวยสวยค่ะ อ้าวนี่ขนมมาฝากแม่ไง นี่สิ้นงามมาให้เจ้าสองผืน เสื้อบักแกงแรงใส่แล้วสวยค่ะ ใส่แล้วอยู่ดีมีแห้งมีแต่อันสวยๆอันนี้นมเด้อ สวยขนาดไหน กินจะลูกไปอันนี้นะ เออนี่ขนมนี่
ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มี
นี่นะนมนี่นมนี่นมนี่เออนี่นมนี่ คุณน่ะได้เสือบักแกงแรงพอได้นี่นะนี่นะ เสือบักแกงแรงใส่แล้วสวย ใส่แล้วงามคือลูกเลย สิ้นนี่สองคืนนี่มีแต่สีงามๆยิบระบหุย
ยิบแล้วเลยได้ไง
คือสิ้นต้นไม่ใหญ่ งามจับอีกแล้วงามหลาย
บ้านน่ะนะ
หืม
จุกจับเอาจับเอา
กินแล้วเสือมาให้
ใส่การสัมผัสเอาเว้ย
ห้องแม่จะมาเลย
มาที่เมื่อแล้วมาได้สองทิศแล้ว
แม่เจ้า
ไปอยู่ในสาย
ห้องเรามาเล่นนะ
ยิบระบนี่อยู่บ้านแม่คิงครับนั่นแล้ว
มาอยู่บ้านในทิ้งคำบ่
แม่นโอ้ยเงียบเลยได้ไหมใหญ่นี่เงียบเลยได้นี่สีม่วงเว้ยงามคักอีเลิฟเปิดเสือเห็นไหมนี่
อันนี้สิเป็นแบบ
งามงามนี่นะ นี่
มาบ่ได้
นุ่งเลยเว้ยจะสิพาไปเห็นอย่างเนาะ
อยากกิน
เนี่ย สีม่วงนี่น่ะ
50 บาทเด้อพี่นาง
งามแห้งงามแห้ง
งามแท้
เออแซงทางโค้ง
ขอบคุณค่ะ
มีอยู่บ่เงินนั่น เดี๋ยวมันจะบ่มีแต่เงิน มันไปสิได้เบิดเงินนั่น ชักแต่ยา ซักมันไปสร้างยานั่น
ชื่อกินกาแฟ ไปชักไปบ่ได้
ชื่ออย่างกิน
ปิ้งไก่นะมาคู่มือ
ปิ้งไก่มาคูมือ
ตลาดน้ำผ้ากับเกณฑ์มื้อนี้
บักตลาดมันคือบ่มา นี่บ่เขามุงให้เจ้าหันสังกะสีนั่น ตัวใดจะบอกว่าให้เอาออกมันมูนเจ้านั่น
มันยัง
ขาวแล้ว
เพิ่นบ่ให้เอาออกเด้อนี่เพิ่นว่ามูนเพิ่นเพิ่นว่านะ
ผักอันนี้ได้ผักหัว
เอาหักอันนี้หักหัว
มุ้งละเห็ดหัว
ฮานผู้ใดมามุงเห็นของเพิ่นหัวบัดนี้เฮ้ย
หัวจะมีบ่
จะบ่มีบ่นอนแล้วล่ะ
เอามันคือหัว
แล้วตอกตะปูบ่
เราตอกตะปูบ่ถึกไม้
ยังมาก้อยมาใส่เอา ไอ้น่ะทับปงบ่
บ่แม่น
หัว
เอาสี
สี่บ่
โอ้ย
หนึ่งคุณ
อีกผู้นึงผู้ใดไปนี่
ไปหนอพา
ได้แม่เขากัน
เดี๋ยวแม่ไอ้พงนะ
กันแม่ได้เลย
สบายดี ลูกเจ้าหันมันจะให้เจะตาย นี่นะนี่นะนี่นะเพิ่นว่า
กันได้แล้ว
ข่อยจากเมื่อได้เพิ่นว่าแม่เขาบ่สบาย
จ่ายแล้วแหละของเจ้าบ่
แล้วของเจ้าเราอ่ะคุณของ
ไม่ได้เรื่องหมอโป่ง
เฮ้ยได้เข้าใจแล้ว
ปงเลยได้เรื่องเนาะ
เขาก็เด้อ
พอลูกไปนะแม่ไปให้จับแน่มากระเป๋า พอลูกไป เป็นตาแน่ให้แม่ยายเบิ่งคักแน่
เป็นตาเนาะ
เออเอาเป็นตาให้แม่ยายเบิ่งแน่พอลูกให้พอลูกจับแขนแน่
จับ
ไปจังได
เห็นบ่เห็นบ่
อ้าวผัว
เฮ็ดอุ้มชุ่มอยู่ว่าซั่น
โลดแต่เนาะ
โอ้ย
งาม
ตัวเรางามนะ
ผัวผัวเมียค่ะ
เบิ่งหน้าดูบัดนี้
เห็นบ่เบิ่งหน้าเห็นบ่
แต่ใจดี
ใจดี
น้องพี่นางแต่เราใจดี
เห็นบ่หน้าตา
ชมเราทำบุญอะไรเนาะ
โดยสาธุ
สาธุจะดีดีกันเด้อ
100 ปี
โอ้ย
จะมาที่ไฮไลท์แท้
เอาอะไรเฮ้ย
หลายหลายโพด
บอกคันขี้คัน
โดย
อันฮอดร้อยแล้วก็ให้ย่างเองไปเองมาเองได้
คือจะได้อยู่แบบนั้นน่ะ แต่ว่าเรามานั่งนอน
เล่ามาเป็นฮอดละบ่ไม่เฒ่า
ญาติอีหมูมันบ่ยอม
บ่ย่า ย่านี่ย่าเฒ่าแม่นละฮอดละบ่
ห้อยฮอด
จักร้อย
ไปถามเราอยู่แล้ว
มึงได้หลายปานใดแล้ว
คนโบราณเลย
ฮะที่80เลย
80
มันกลัวแล้วฮะว่ะ
พี่กายนี่ก็
ล้านแล้วมันยัง 80
มันกายแล้ว
ฮาว่าเจ้าใกล้แล้วฮาว่านั่น
ลูกมันยัง60แม่เราอ่ะ
แม่แต่ลูกก็ยัง60แล้ว
ไม่กายเราบ่เป็นฮอตร้อยหรอบ่
มาเลยแม่
มานะแม่ลูก ลูกสาวเพิ่นมาหาแล้ว
มาหาไปดีกันไป
สบายดีไหมลูก
ไว้ก่อนนะไว้ก่อนนะ
เพิ่นอาย
ไปสบายดี
เกิดยังย่อย
เฮ้ย
ยักษ์ของแม่ที่พอรู้จับบัดนี้มา
แม่บ่ได้เฮ็ดกันต้นละเด้
ไปสบายดีกันลูก
โอ้ย
คน
แล้วมันจะประมาณว่าแต่งเลยแล้ว
มันอารมณ์มาฝากเลย
เบิ่งแน่ผู้ปาดเท่าเครื่อง
ป้าเป็นของฝากแม่นี่นะ
ฝากแล้วน่ะหน้าดีนะเรื่องสิหายจ้ะ
เอามาขนมมา
บ่ดื้อมันซ้ำกันได้ใหญ่เลยเนาะนี่เนาะ
เอาคือให้อยู่กันบัดนี้
มาเลยแม่ลูกบ่ให้มาสิมา
ไว้ดีลูกยกมือไว้ดีก่อน
ดีใจบ่
เปลี่ยนเอาไหมลูกไปเปลี่ยนไหม
ไว้
นี่ตัวนี้ได้อยู่นี่ เอาบอกมามาเลยแม่
มาไหว้แม่ก็พอค่ะ
ไปเปลี่ยนเอาเบอร์ใหญ่นะ
แห้งนะ
พอดีบอก
เพิ่นแพงกันแต่เด้อ
เกิบ ได้เกิบงามนะเพิ่นอยากได้เกิบงาม
เอานี่
ได้เกินงาม
ได้เกินงาม
สบายดีแม่ทิพย์นะแม่ลูกขอบใจแม่ทิพย์นะแม่
โอ้ ย หมอนี่ได้สายยิ้มได้กว่าเฮ้ย ยิ้มเบิ่งห่ะผู้ใดมักยิ้มผู้ใดมักยิ้ม
ไม่ได้เห็นโดนแล้วผู้ใดมั่งยิ้ม
ผู้ใดมักยิ้มก่อนหมู่
ฮะ
พุ่นนี่เด้
คนนี้โอ้อ่ะคนนี้ลูกอ่ะ
เมื่อกี้นี่ก็เบสอะไรอยู่
อ้าวโอ้พอดีเป๊ะเลย
ซื้อให้นี่ก็ไม่
อ่ะลูกอ่ะนี่โว้ยสีบัวเลย
คักเนาะ
ขอบใจแล้วขอบใจไม่ทิพย์เลย
ขอบใจนะแม่ลูก
นี่ของคุณนี้
เอาไว้งาม
ของคุณนี้
นมนะแม่ลูก
กันเลยอ่ะ
ใส่เบิ่งด้วยค่ะ
ลูกเอาที่จะได้
เออพอลูกขอบใจพอลูก
ตัวนี้ของคุณนี้อ้าวนี่พอดีเลยโอ้ยลิ้นนุ่งลิ้นปีใหม่เลยเนาะนี่ว้ายเอาลูกอ่ะ
ฝาแฝดพี่น้องเป็นแบบเป็นเด็กที่แบบบ่มี
เอาน้ำเย็นมาสู่คน
เสือบักกะแลง
เนยแน่นเอาน้ำเย็นมาเด้อ
ขอบใจคือกัน
ลูกกินมันหอมน้ำนะ
นั่นแม่นางนะคุณลูกเลยแม่
บาย
นางคุณลูกไว้
ไปดีไป
แม่พาคุณลูกไหม
ตายเลย
เอาลูกคนชนบทก็เป็นอะไรเป็นหยังลูกคนชนบทเนาะ
เป็นท่านแหละ
เด็กขนมน้ำนี่
คุณเข้าในเมืองเลย
เอ๋มีขนมนะมีน้ำน้ำอยู่เดี๋ยวเอานี่นี่ขนมตรงนี้นี่นะ
โอ้เห็นปันบุกล้าว่า
เด็กเอา
เห็นแม่ทิพย์กับโบ
ขนมนี่ให้แม่ยายซีมแน่นี่งัวให้แม่ยายซีมด้วยลูก
แม่จะบอกกล้าว้าว
จะเบิ่งแม่ยายอยู่บ่ผู้ใดเบิ่งแม่ยายแน่
ผู้ใดเบิ่งไม่ใหญ่ฮะ
คนนั้นแล้วส่งของกินของอย่างคือของ
เมื่อบ่อยู่เมืองนอกกับแม่ใหญ่เมื่อบ่บาง
ให้แม่ยายซีม
เนยเนยเอ้ยเมื่อบ่อยู่เมืองนอกกับแม่ใหญ่
ผู้ใดเป็นเนย ผู้ใดเนยผู้ใดแหนง
ผู้ใดเนย
ผู้ใดเนยผู้ใดแนน
ผู้ใดซื้อเนย
บอกแม่ทิพย์แม่
นี่ยกมือขึ้น
นี่เนยนี่แนนโอ้นะได้กระโปรงคนละอัน
เปียกกระยาได้เฮ้ยชากระเปียก
โอ้ยจอกก็อยู่เทิง
อยากนุ่งแหละอยากนุ่งกระโปรงใหม่แล้ว
คนแล้วฮะ
นุ่งมานุ่งหัน
ไปนุ่งดู
บ่ห้ามีอยู่ในกระตุกน้ำมีอยู่บ่เป็นหยัง
นุ่งรอมึงดู
นุ่งลูกเบิ่งไป
หน่อยนึง
ป้าได้สุดงามพอกับแม่ซื้อมาต้อน
น้องเกิดก่อนเด้อ
น้องเกิดก่อน
น้องเกิดก่อน
งามอลีกระโปรงกันเฮ้ยคุณน่ะ
นี่น้อง
สุดเลยคุณน่ะ
คนนั้นใส่แบบนั้นเด้ผู้เกิดก่อนเราเป็นน้อง
บ่
ผู้น้ำลังน้ำลังเราไปเรื่อย
พี่เนยแม่มา
ใส่แบบนั้นเด้อ
มาถ่ายรูปมาที่พี่มานั่งที่
ถ่ายรูปก็แม่ตีเลย
เงินบ่เอาบ่เงินเอาไปให้พี่ช้างเงิน
ไว้เถอะเอา
ลูกเจ้าเงินไปให้หยัง ลูกเจ้าเงินไปให้หยัง
ใจเป็นบ่
ซื้อเป็นบ่
ฮะเจ้าเงินไปให้หยังนั่งอยู่นี่คนสุดท้ายรูปเห็นน่ะจับดีๆนี่
ความสุขของเพิ่นพี่น้อง
โอ้ตายแล้ว
อาฮดสองพอกับแม่บัดนี้
เป็นอยู่บ่ลูก
อาโอนี่
พอละพอละนี่นะ
อาโอนี่เออเอานะบ่เอานะก็ได้
เอาหด
ลงมามาหดมือพอลูก
เอาหดพอลูกจับพอลูกจับพอลูกจับพอลูกเออโอ้ยเป็นแล้วนะ
เป็นเสยเนาะ
แม่มือไปจับเบื้องนั่นเลยลูกพูดสาธุเอาใส่หัวลูกไปนี่นะ
เอ้ยว่าตัวเอง นอนเป็นเมื่อป้าได้
จับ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 แม่
สาธุอ้าวใหญ่สูงเด้อเรียกง่ายๆเด้อเห็นบ่
แน่นๆหดนะแม่แน่น
ใหญ่ไวๆเด้อเออแต่ผมงามๆพุ่นน่ะใหญ่ไวๆเรียนหนังสือเก่งๆนี่บอกบัตรแม่ทิพย์อันแม่ทิพย์ถูกเลข
ๆสองคนเนี่ยเพิ่นเป็นคนอุปถัมภ์พี่น้องแต่ก็มาอุปถัมภ์มาตลอด
ซื้อรถไฟฟ้าให้แม่ใหญ่พาไปเด้อบ่แท้รถไฟฟ้ามันเท่าไหร่เฮ้ย
ประมาณ6,000กว่า
200จะสิเอาบ่รถไฟฟ้า
เป็นอยู่บ่
ให้แม่ใหญ่พาไปสละบะบอกแม่ใหญ่ให้แม่ใหญ่พาไป
ครับเป็นอยู่บ่
ช่างเว้าเนาะ
เว้าแล้วแม่นะเว้าแล้วพอลูกไปเว้าในโทรศัพท์ก็ไป
เออแม่
บอกแล้วแม่ว่าอัน
เห็นบ่เว้าบัด
อันจากได้ให้แม่ใหญ่พาไปสะตัวกับว่าสะตัวบอกแม่บอกพ่อลูกแม่พ่อลูกซื้อให้ไว้ซื้อให้แน่ว่าสิจะให้แม่ใหญ่
ใหญ่มากใหญ่ใหญ่มากนะเบิ่งพอลูกก็แม่ทีบเด้อโดยนะแม่
มีแต่ข่อยแล้วสิเบิ่งเราน่ะมากบ่กระโปรงนั่นงามอหลีเฮ้ย
งามเนาะ
เป๊ะเลยเห็นบ่นะหมูเอากินอย่างเดียวพูดทางหลังก็ได้
ไม่
หน้าบ่หลังนะทางหลังกินอย่างเดียวบางน้องบ่ได้กินนะนี่น้องจ่อยๆบ่เปิดหุ่นเอามาสู่น้องกินได้บัดนี้น่ะมากินมากินสิลูก
รี
กินซ้ำพอลูก
เอาสู่น้อง
บ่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 ยากของเฮาได้เอามานั่งสู่น้องกินนะนี่ปิดหน้ามาลูก
กินแม่
ยังเลยบัดนี้
บ่บ่บ่กินหยังเอามาปิดหน้ามานี่
บอกกินก็ได้เพิ่นอันน่ะเตรียมไว้อยู่เฮือน
บ่จักเครื่องบ่ดม
บ่ได้มีไผบอกมาบ่มาก็บ่ได้มีไผอยู่เฮือนนะมาเลย
เจ้าบ่บอก
บ่กินก็ได้อยากได้แต่ข้าวสาร
อยากได้แต่ตองอะไรหม้อกระต้มอยู่บ้านเฮามันอึด
สิไปเกาะไม่ต้องให้ก่อนบัด
อย่ามาดีๆลูกอย่ามาดีๆในโต๊ะข้างนอกต้องพาเรื่องของคน